ชมไปกันที่จังหวัดน่านนะครับไปติดตามผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการครับตรวจราชการแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนณวัดวิถีบ้านกงอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน นายพิคเนต ตะปวงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุรศักดิ์อินศรีไกลผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการครับเดินทางไปตรวจราชการชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีบ้านกงตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านซึ่งมีพระครูรังสีธรรมานันท์เจ้าอาวาสวัดศรีมงคลหรือวัดกงหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมให้ข้อมูลสำหรับชุมชนบ้านกงครับเป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีเป็นหมู่บ้านศีลห้าของจังหวัดน่านดำเนินการร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนบ้านกงได้รับรางวัลสุดยอดชุมชนคุณธรรมเมื่อปี 2563 รับโล่จากนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2561 ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมโดยได้เปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาพักผ่อนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อสัมผัสบรรยากาศแห่งบุญกับพระพุทธศาสนาที่เชื่อมโยงกับชุมชนซึ่งสามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวทั้งวัดดอนมูลและวัดเกตซึ่งอยู่ใกล้เคียงเป็นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวก่อให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและชุมชนครับ
คุณผู้ชมครับตัวแทนชาวบ้านนะครับได้ร้องขอให้มีการสนับสนุนรถรางสำหรับเชื่อมโยงนักท่องเที่ยว อีกทั้งสนับสนุนงบประมาณในการดูแลสาธารณูปโภคภายในวัดครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ทางด้านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับรับที่จะนำข้อเสนอของผู้แทนชุมชนครับไปเสนอกับนายกรัฐมนตรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการครับเสนอแนะว่าควรมีวิธีตั้งรับนักท่องเที่ยวให้มาแล้วประทับใจและกลับมาเยือนซ้ำครับให้มีความพร้อมทั้งระบบมีความยั่งยืนและต่อยอดไปยังรุ่นต่อไปครับ